หลังจากดูชั้นล่างนะฮะ ที ซี แอล ได้บุกยึดบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ชั้นบนครับ ที ซี แอล ก็ยังยึดต่อไปนะฮะ ตามมาครับ ห้องนอนเลยครับคราวนี้ นี่นะฮะ เรียกว่าสมกับเป็นผู้ช่วยอันดับหนึ่งของเรานี่มีรูปละครสวยๆ มาถึงห้องนอนของของเขาเองนะครับ อาจจะรกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวก่อนเอาเปิดให้มันดูสวยๆ นี่นะครับ เพื่อนตอนกลางคืนนะฮะบอกเลยว่าไม่ได้นอนคนเดียวครับ เพราะว่านอนกับนี่ฮะน้อง ที ซี แอล ไซส์หกสิบห้า หกสิบห้า นิ้วเลยนะครับ เป็นเพื่อนของเราอยู่กันทุกคืนเลย ระบบเรียกว่าไม่แพ้ตัวข้างล่างนะครับ เป็นมินิ แอล อี ดี นะครับ เทคโนโลยีแบบว่า Quantum Dot นะครับประสิทธิภาพสูงมาก อัตราการ refresh นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ซึ่งหมายความว่าจะดูหนังดูอะไรไฟล์ใหญ่แค่ไหนเนี่ยนะครับ หรือเล่นเกมก็ตามนะฮะ ไม่มีสะดุด ไม่มีกระตุก ไม่มีเวลาขึ้นให้เป็นสี่เหลี่ยมๆแบบให้เราเสียอารมณ์นะครับ เรียกว่าสีสวยสดใส smooth แน่นอนนะฮะ ที่สำคัญนะครับ Dolby Vision ไอ คิว มีเหมือนกันครับ ปรับแสงสว่างตามความเหมาะสม แล้วมีระบบเสียงแบบ Dolby Atmos นะฮะ ตัวนี้ผมไม่ได้มี soundbar งบหมดพอดีนะครับ แต่บอกเลยว่าถึงไม่มีนะฮะ เสียงไม่แพ้เลยครับผม